โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการ update Unturned ให้เป็น สามจุดสาม เอ้ย สามจุดศูนย์ นะครับ ขั้นแรกนะกดอันนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ Unturned คลิกขวานะ ขอย้ำว่าคลิกขวานะ จะคลิกซ้ายได้ เอ้ย ซ้ายไม่ได้ต้องขวาอย่างเดียวนะครับ กดคุณสมบัตินะครับ แล้วเลือกไปที่ beta นะครับผม อันนี้นะครับผมขอย้ำเลยว่าห้าม Copy แล้ว Paste นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติดนะครับ ก็ต้องพิมพ์เอาเองนะ Open Relation หรือเปล่า Maple Maple แล้วก็อะไรสักอย่างเดี๋ยวนึงนะครับ คือมันจะมีรหัสอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ขอย้ำเลยว่าต้องพิมพ์เอาเองนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติดนะครับผม โอเค A A F ใช่ปะอ่ะใช่นะครับ โอเคมา ทดสอบรหัส เอาเวรกรรม อะไรผิดตรงไหนอ่ะ เอาใหม่ พิมพ์ผิดมั้ง นะครับ เอาใหม่นะครับ โทษ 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 พิมพ์ผิด Operation นะครับ Relation Maple Maple แล้วก็ Leaf L E A F นะครับ ตามนั้นครับผม กดเข้าไปนะ มันจะขึ้นว่ารหัสการเข้าถูกต้องนะครับ ก็ตรงนี้ขอย้ำเลยนะครับว่าห้าม Copy แล้วเอามาพาสนะครับ ต้องพิมพ์เอาเองเท่านั้น เท่านั้นนะครับ จากนั้นนะจะได้ไอ้นี้มานะครับ Preview Password Kit บัตบ้าอะไรของมันไม่รู้ว่าช่างมันเถอะนะครับ เนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ยนะครับ กดปิดนะครับ อยู่ในคิวอัปเดตนะครับ ตอนนี้ให้คุณกดเล่นไปครับผม เอ้ย ลืมไปมันเล่นไม่ได้ครับ เนื่องจากมันในนี้อยู่นะครับ เนี่ยใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะสำเร็จนะครับผม โอเค แล้ว part หน้าเดี๋ยวจะมารีวิวการ เอิมไม่ใช่รีวิวดิ มา cast นะครับ เนื่องจากเพิ่งโหลดเสร็จนะครับ แล้วเล่นก็ผลออกมาจะเป็น cast เอ้ย เออ ใช่ cast นะครับผม โอเค ก็ตามนี้แหละนะครับ เป็นการอัปเดตง่ายๆนะครับ แต่ขอย้ำว่าห้าม Copy แล้วมาพาสใส่ ไม่งั้นมันจะไม่ได้นะครับผม แค่นี้แหละนะครับ โอเค อันนี้เป็นดูอัปเดต เรากดเล่นเกมไปนะครับ เอานะครับ จะมาพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับ ว่ามันอัปเดตแล้วจริงๆนะครับผม ถ้าเกิดไม่อยากจมปากกับของเก่าอยู่นะ เล่นอันใหม่เลยครับ ตอนนี้เลยนะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ผมได้ยินอย่างเดียวคือเพื่อนผมบอกว่า จะเล่นเซิร์ฟเวอร์เสียสามร้อยบาท สร้างเซิร์ฟเวอร์เสียสามร้อยบาท แล้วก็ โอ้ เฮ้ย สวยเว้ย เฮ้ย กราฟิกสวยขึ้นอ่ะ ไอ้ยะนะครับ โอ้โห ยอดมากครับ เอามีเวิร์กช็อปด้วยนะครับ อัปโหลด อะไรโหลดโหลด นะครับ อ่าก็อะไรประมาณนี้แหละเนาะ โอเค สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนจริงๆนะครับ ก็ Unturned ก็อัปเดตแล้วนะครับ เมื่อเมื่อกี้เข้าไปดูนะครับ โอเคก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับผม